เออ อย่างนี้ต้องเต็มจอหน่อยนะ ปั้ง โอ้โห ร้อยเจ็ดสิบสอง ผมก็คิดว่าประมาณแบบ โอเคมา ห้ากลมไง โบ๊ะ พันหนึ่งร้อยสี่สิบ จัดไป นี่แหละฟื้นเลย โบ๊ะโอเค สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับ พี เอ็น อาร์ สองเจ็ด นะเพื่อนนะ เมื่อวานที่ผมได้ลงคลิปไปนะ มาจองหนึ่งนะ ก็โอ้โห ก็โอเค ก็ยังได้กำไรเหมือนเดิม สองพัน เหมือนเดิม <laughs> วันนี้ก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาจัดมาจองสองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ จากเมื่อวานที่ผมบอกว่าเออเดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์เดี๋ยวทุน หนึ่งพัน นะ กับมาจองสอง โอ้โห ไม่ไหวนะทุน หนึ่งพัน <laughs> วันนี้ก็เลยเอาทุนมา สามร้อย เหมือนเดิมแหละนะเพื่อนๆนะ ทุนพันวันนี้ไม่ไหวนะ งบน้อยนะวันนี้นะ ก็เลยเอาทุนมาแค่ สามร้อย แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ของผมนะ สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดได้เหมือนเดิมเลยนะครับนะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไม่ต้องพูดมาก เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ ทุน สามร้อย กับเบ็ดสิบ ออโต้ สามสิบ ไป สูตรเดิมนั่นเพื่อนนะ สูตรเดิม ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะ มาจองสองนั่นเพื่อนนะ อ่ะ เริ่ม เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนั่นเพื่อนนะ มาลุ้นไปด้วยกันว่าจะยังไงนะ เดี๋ยว โอ้โห แบตจะหมดนั่นเพื่อนนะ สักครู่นะ สักครู่ โอเค มา เอ้า หันมาอีกทีอะไรเนี่ย ไปแตกตอนไหนแล้วเนี่ย โอเค มา หกร้อยนั่นเพื่อนนะ ได้กำไรมาสามร้อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ เฮ้ย มาจองสองรับรอง ยังไงก็ต้องแตก ยังไงก็ต้องได้นะ วันนี้นะ ปังแน่นอน ผมมาในช่วงเวลาโบนัสไทม์ในตอนเวลาบ่ายนั้นเพื่อนนะ ผมเล่นตอนประมาณ เอ่อ สี่โมงเย็นนะ ช่วงนี้ เมื่อเช้าไม่มีเวลาทำคลิปนะ วันนี้ก็เลยอ่ะ เดี๋ยวมาเล่นให้เพื่อนดูในช่วงบ่ายเลย มาเหมือนเดิมนะ ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะ โอเค โอ้โห ไว้อ่ะ สี่ สามตัวยังไง เออ โอ้โห ได้น้อยจัด อือหือ วายสามตัวนะเมื่อกี้นะ ทำไมมาน้อยจังเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อนนะ มาลุ้นไปด้วยกัน วันนี้ก็กะว่าจะเอากำไรสัก สามพัน ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เบื่อแล้วว่า สองพัน อยากได้ สามพัน บ้างอะ หรือไม่ก็ ห้าพัน ก็ยังดีนะ มา ขอตัวเดียว scatter เออ วายสองตัวยังไง โบ๊ะ เอามาเลยจัดไป โอ้โห ตามคำขอเพื่อนๆเห็นไหม เอ้ย บอกเลย อื้อหือ บทจะมาก็มาไอ้ซัด โห เฮ้ยเกือบลืมไปนะเพื่อนนะเด็กที่ต่ำกว่าอายุสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะ ก่อนที่จะมาชมคลิปของผมนะ เพราะว่า คลิปของผมอาจจะมีคำพูดคำจาที่ไม่สุภาพเลยนะ ก็ต้องขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม โอ้ยไหลเรื่อยเลยนะ โบ๊ะ เออ โอ้โห วายอย่างนี้ยังไง โบ๊ะ โอเค ยังคูณสิบอยู่นะ โบ๊ะ มา ขออีก โอ้โห ไม่ไหลนะเพื่อนนะ คูณสิบทั้งทีแม่งไหลแค่นี้เอง ไม่เป็นไรยังพอรับได้นะ ต้นเกมนะ ต้นเกมมาขนาดนี้ แล้วเลทเกมจะขนาดไหน อันนี้ มาหกสุดท้ายยังไง เออ ยังไง อือหือ ควายสองตัว ไม่มีตัวต่อเป็นไม่ได้ไงเนี่ย เออ อย่างนี้ต้องเต็มจอหน่อยนะ ปั้ง โอ้โห ร้อยเจ็ดสิบสอง ผมก็คิดว่าประมาณแบบ โอเคมา ห้ากลมไง โบ๊ะ พันหนึ่งร้อยสี่สิบ จัดไป นี่แหละฟื้นเลย โบ๊ะ เฮ้ย สองพันสามแล้วนะจ๊ะ สองพันสามแล้วนะจ๊ะ โอเค เฮ้ย วันนี้ไม่น่าเชื่อว่ามาตั้งแต่ต้นเกมนะเพื่อนนะ ปกติมาจอง โอ้โห เออ เอาโอเค เฮ้ย เหมือนวันนี้เหมือนจะได้แบบมาไวไปไวนะเพื่อนนะ ก็ได้กำไรแล้วอะ ผมไม่รู้จะอยู่ทำไมอะ <laughs> หนีนะเพื่อนนะ ได้กันแล้วหนีเลิกเลยนะ เลิกเลย หนีเลย ไม่รอช้านั่นเพื่อนนะ อืม ห้าขีดไงต่อ เออ มีต่อไหม โอเค สวย สองขีด วายสองตัวยังไง สามกลมไม่อยู่ช่องแรกนั่นเพื่อนนะ อือหือ เสียดายจัดเลย มาหมุนสุดท้ายยังไง โบ๊ะ โอ้โห ไม่มี โอ้โห โอเค ให้มาพันแปดนั่นเพื่อนนะ โอเค สำหรับฟรีนี้ได้มาพันแปดนะ โอเค ก็ยังคุ้มนะเพื่อนนะ ได้ยังคุ้ม เบ็ดสิบเองไม่เป็นไร เดี๋ยวเรายังพอมีโอกาสได้ เอ่อ เพิ่มเบ็ดนะ เออ ห้ากลม ไงต่อ โห เพื่อนๆคนไหนรีบอยากจะตามตามได้เลยตอนนี้นะ ช่วงเวลาโบนัสไทม์ในช่วงเวลาบ่ายนั้นเพื่อนนะ ตามได้เลยนะตอนนี้ ผมบอกเลยนะ จองสองมาว่ะ ยังไงต่อดี มา เบ็ดยี่ออโต้สามสิบไปลุย ยังไง เออ จากที่ผมได้ กล่าวไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะว่าวันนี้จะมาจัดคอนเทนต์ ทุนพันนะ กับมาจองสอง พอดีว่าทุนไม่พอ <laughs> ทุนไม่พอนะเพื่อนนะ แค่สามร้อยพอแล้ว <laughs> เออ โอเค ค่อยๆไปค่อยๆไปนะ เราไม่ต้องไป โอ้โห จัดขนาดนั้นนะ เออแต่พูดถึงผมก็ยังไม่เคยเล่นทุนพันสักทีนะ ก็มีแต่ทุนห้าร้อยทุนสามร้อยนะ ทุนพัน เท่าที่จำได้ก็ยังไม่มีนะเพื่อนนะ แต่เดี๋ยวมีโอกาสมาเหมาะเดี๋ยวก็จะมาจัดให้เพื่อนได้ดูกันนะ ทุนพันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวรอกันรอกัน รองบก่อน ต้องการสปอนเซอร์นะ <laughs> เออ โบ๊ะยังไงต่อ เฮ้ย เบ็ดยี่เป็นเกลือนะ ยังไม่มาแบบคอมโบหนักๆให้เราเห็นนะเพื่อนๆ มาขออีกฟรีเดียวมา คลิปของผมนะไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดนั้นเพื่อนนะ ไม่ตัดต่อนั้นเพื่อนนะ เราเล่นให้ดูแบบสดๆ เห็นจัดๆนะว่าเราเล่นจริงๆแบบเรียวๆนะ เราไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดนั้นเพื่อนนะ ก็เพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่แล้วกันนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ ไม่ดราม่านะ บางท่านแบบมามาคอมเมนต์ว่าโอ้โห ไม่เห็นเล่นแตกเหมือนแอดเลยเหมือนอะไร ไอ้ที่ผมไม่ทราบจริงๆนะ <laughs> คือผมก็มาแนะนำมาเล่น เอ่อ ผมก็มาเล่นให้เป็นแนวทางให้เพื่อนได้ดูกันก็คือ ก็เหมือนเดิมมาสูตรผมเหมือนเดิมก็ auto สามสิบอะ bet สิบ auto สามสิบ เล่นเรื่อยๆนะ ยังไงต่อมาเราตัดเศษทิ้งไปหมดแล้ว วันนี้จะขอโลภมากหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาเล่นจัดไป เราจะตอบมา bet สี่สิบ อย่าไปรอนั้นเพื่อนนะ bet สี่สิบ auto สามสิบ ไปลุย วันนี้ขอแบบโลภมากหน่อยเผื่อมันจะแบบ เออให้มาเยอะอะนะ เบื่อแล้วอะกำไรสองพันอยากได้สามสี่พันห้าพันอะไรเงี้ยนะ แตกหมื่นก็ได้นะ <laughs> คือผมไม่ค่อยเป็นคนมักสูงนะ เป็นคนแบบ เออพอได้กำไรก็พอแล้วประมาณนี้นะ ก็คือได้มาทุกวันอะวันละสองพัน สองพัน สองพัน โอ้โห ก็ถือว่าโอเคแล้วมีเงินใช้อะนะเพื่อนนะ เก็บทีละสองพัน สองพัน ทุนสามร้อยกำไรพันกว่าก็โอ้โห เป็นค่ากับข้าวได้นะเพื่อนนะ เออ อย่าไปคิดมาก โบ๊ะ ยังไง ช็อตนี้ เออ โอ้โห สี่สามสอง เยอะนะเนี่ย อืม เพื่อนๆคนไหนจะตามได้รีบตามมันนะช่วงเวลานี้นะเพื่อนนะ <coughs> โอ้โห รู้สึกว่านิ่งจัดเลยนะเพื่อนนิ่งกิ๊บเลยนะ โอ้โหเพื่อนๆเหมือนจะดูดว่ะยังไงวะเนี่ยไม่น่าเลย ไม่น่าลองเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะเพื่อนๆนะมาดูกันต่อเผื่อมันจะมาให้นะ โบ๊ะเออ มีอีกไหม เพื่อนๆเบ็ดสี่สิบเล่นผมแล้วว่ะ มาเราจะไม่ยอมแพ้นะเรามันเลือดนักสู้นะเพื่อนๆนะ เออ ยังไงต่อดีวะเนี่ยอ่ะ อืมไม่เอาไม่เอาไม่เอา bet สูงเกินไปนะเอาเป็น bet แปดสิบไปมา bet แปดสิบ auto สามสิบไปเลย อย่าไปรออย่าไปกลัวเพื่อนอย่าไปเกรง รับรองวอเอะวอเอะแน่ <laughs> มาพันห้า เออ โอเคห้ากลมโบ๊ะห้าร้อยยี่สิบแปดสวย ยังไงต่อห้ากลมต่อสวยคูณห้าไปดิคูณห้าไปดิ เออคูณห้าไปดิสี่ร้อยไปดิดอกนี้ ยังไง เฮ้ย ได้อยู่เบ็ดแปดสิบอะได้อยู่ได้อยู่ ลุ้นไปยาวๆเพื่อนใจเย็น มันมาแน่แหละแต่ต้องรอหน่อยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำไปเล่นอย่าทำไปเล่นตัวเดียวเท่านั้นโอ้โหไม่ได้ มา โบ๊ะ มีตัวไหลไหม โอ้โหไม่มี สามกลมไม่มาวันเนี้ย เออสองเจ็ดสอง มีไหม ไว้ช่องสองยังไง โบ๊ะ มาคูณห้าไปเว้ย เอออีเหลี่ยมสองสี่ศูนย์มาสองพันหกอืมอืม ก็ยังไหลเรื่อยๆนั่นเพื่อนนะ เฮ้ยได้อยู่เบ็ดแปดสิบได้อยู่ได้อยู่ เออคอมโบยังได้อยู่ถึงจะได้น้อยแต่ก็แบบเออยังแตกให้นะโอ้โหสามกลมโคตรสวยนะไม่มาช่องแรกวะ เออลืมเกือบลืมเพื่อนๆก่อนที่ยังไม่รู้ว่ากลุ่ม bonus time ของผมนี่คืออะไรนะกลุ่ม bonus time คือกลุ่มที่บอกช่วงเวลาเปอร์เซ็นต์เกมที่มันแตกเกมที่มันปังนั้นเพื่อนนะมีตั้งแต่ช่วงเวลาเช้าบ่ายค่ำดึกนะเพื่อนๆสามารถกดเรื่องเฮ้ยวายสามเรื่องไงต่อ โอ้ยสี่สามสองสองพันเก้าแล้ว มาอีกร้อยเดียว เฮ้ยอีกไม่ถึงร้อยอีกไม่ถึงร้อย ยี่สิบกว่าบาทโอเคสามพันเจ็ดไอ้เหี้ยแปดร้อยมาไงวะน้า อุ้ย อุ้ย เพื่อนๆ ผมคงต้องพอแล้วปัดเศษทิ้งก่อนวะเฮ้ยเอาแค่สามพันห้าพอ สามพันห้าพอสามพันห้าพอ โอ้โหได้กำไร <laughs> โอเควันนี้ได้มาสามพันนั่นเพื่อนนะทุนสามร้อยมา เออ ยังไงต่อ โบ๊ะไปดิ ยังไหลต่อยังได้อยู่เชื่อไหมถ้าผมเล่นไปต่อนี้มันเผลอๆได้นะเนี่ย เออ มาเดี๋ยวปัดเศษทิ้งนั่นเพื่อนนะปัดเศษทิ้งเอาแค่สามพันหกพอนั่นเพื่อนนะ ถือว่าวันนี้ได้กำไรมา สามพันสามร้อยบาททุนสามร้อยไงโอเคนั่นเพื่อนโอ้โห เฮ้มันสองจิตสองใจจริงๆมาจอง เดี๋ยวก็ให้ เดี๋ยวก็ไม่ให้ เออ วันนี้มันให้นะเพื่อนนะ โอเคครับผมคงต้องพอแค่นี้นะเพื่อนๆนะ ทุนสามร้อยกำไรสามพันสามนะ พอแล้วแหละเพื่อนๆอุ้ย โอเคฮะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมได้มีกำลังใจที่ได้ทำคลิปต่อๆไปนั่นเพื่อนนะ เออ แล้วก็เพื่อนคนไหนที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะ สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะ ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดไว้นะเพื่อนนะ เพื่อนสามารถกดเข้าไปพูดไปคุยในกลุ่มไปแชร์ประสบการณ์ในการเล่นเกมในกลุ่มได้เลยนะเพื่อนนะ เออทางกลุ่มของเราก็จะมีแอดมิน ที่คอยเอ่อบอกช่วงเวลาเปอร์เซ็นต์เกมที่มันแตกอยู่ ทุกช่วงเวลานะเพื่อนนะ เช้าบ่ายค่ำดึกนะเพื่อนนะ โอเคฮะ วันนี้ผมต้องไปแล้วนะกราบสวัสดีครับผม